ค่ะ กิจกรรมแนะแนวค่ะ วันนี้จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทำไปในกิจกรรมของ ฉันจะเป็นคนเก่งนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมของบทที่1ให้จบ ครั้งที่แล้วเราทำใบงานที่1ไปเรื่องรู้ปัญหารู้ทางแก้ก็คือวิชาที่ได้ผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี และผลการเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ควรพัฒนาของภาคเรียนที่1กับภาคเรียนที่2เราทำไปแล้วนะคะ แล้วก็นิสัยทางการเรียนก็ทำไปแล้ว แล้วก็นิสัยการเรียนที่ตรงกับตนเอง นิสัยที่ไม่ตรงกับตนเองค่ะ หน้าที่6ทำไปแล้ว วันนี้ค่ะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่7เลย จากครั้งที่แล้วที่เราทำไปจนถึงหน้าที่6แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำให้ตนเองเกิดปัญหาทางการเรียนเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะ เกียรติศักดิ์ค่ะ ตนเองเกิดปัญหาทางการเรียน คิดว่าเพราะเหตุอะไร สาเหตุมาจากอะไร ถึงทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเรียน เอาเร็ว
ไม่ตั้งใจเรียนครับ
ไม่ตั้งใจเรียน เพราะอะไรถึงไม่ตั้งใจเรียน มีอะไรอีก ระหว่างคุณครูถามเพื่อนนะคะ ตอนนี้นักเรียนสามารถเขียนลงไปใน หนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ หน้าที่7แล้วเดี๋ยวครูจะไล่ถามไปทีละคน กิติภพค่ะ คิดว่าปัญหา ตัวเองมีปัญหาอะไร สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาในด้านการเรียนคะ เปิดไมค์ก่อน อ้าว พูดเร็ว ว่าไง ไม่ได้ยินเสียง ปันดีกว่าไปปันค่ะ ปันคะ
ครับ
สาเหตุที่ฉันเกิดปัญหาทางการเรียนคืออะไร
ไม่มีสมาธิ
ไม่มีสมาธินักเรียนคะ อย่างเช่น การเรียนออนไลน์แบบนี้ นักเรียนบอกว่าปัญหาในการเรียนอาจจะเป็นอะไรอุปกรณ์ไม่พร้อม อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีสมาธิ
ครับ
นักเรียนต้องขยายความมาด้วยนะ ไม่มีสมาธิ แล้ววิธีแก้ปัญหาของปันคืออะไรคะ ปันคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ตั้งใจฟังมากขึ้น
ตั้งใจฟังมากขึ้นจะทำให้มีสมาธิใช่ไหม ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนให้มากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ ใช่ไหมเออ
ใช่ครับผม
ใช่สิ่งพวกนี้ช่วยได้นะคะนักเรียน เกียรติศักดิ์เขียนยังเดี๋ยวครูจะวนกลับมาถามนะวิธีแก้ปัญหา อ่ะต่อไปค่ะธีรพงศ์ ธีรพงศ์คิดว่าสาเหตุที่ฉันเกิดปัญหาทางการเรียนอ่ะเกิดมาจากอะไร
ไม่ตั้งใจฟังครูครับ
ไม่ตั้งใจฟังครูแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง จะแก้ปัญหายังไงดี อ้าวไม่ฟังครูต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม แก้ปัญหายังไงดีคะ
ตั้งใจฟังครูมากขึ้นครับ
ใช่ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหานักเรียนนะคะปัญหาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะซึ่งปัญหา หรือว่าสาเหตุที่เกิดปัญหาทางการเรียนนักเรียนมีได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะนักเรียน เขียนได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ไม่ใช่เขียนมาแค่ข้อเดียวนะใครเขียนมาให้แค่ข้อเดียวนี่ครูให้กลับไปเขียนใหม่นะ นิธิศคะสาเหตุที่ฉันเกิดปัญหาทางการเรียนคืออะไรคะนิธิศ
ไม่มีสมาธิในการเรียนครับ
ไม่มีสมาธิในการเรียนเกิดจากอะไรทำไมถึงไม่มีสมาธิคิดว่าเราคิดว่าเกิดจากอะไร คิดว่าเกิดจากอะไรนิธิศ ที่เราไม่มีสมาธิในการเรียนตอบได้เลยผิดถูกไม่มีอะค่ะ
ไม่ฟังครูครับ
เป็นความ ไม่ฟังครู การนอนดึกการเล่นเกมอะไรพวกนี้นักเรียน ทำให้เราไม่มีสมาธิในการเรียนได้นะ บางคนง่วงนอน เพราะนอนดึกเล่นเกมอะไรแบบนี้ วิธีแก้ปัญหาของนิธิศล่ะคะนิธิศจะแก้ปัญหายังไง
และฟังครูมากขึ้นครับ
โอเค พระสุพล นะตีลังกามาด้วย พระสุพลคะ สาเหตุที่เกิดปัญหาทางด้านการเรียนของพระสุพลคืออะไร
ครับ ไม่สนใจในการฟังครูครับ
ไม่สนใจ เฮ้ยทำไมพวกนี้เป็นเหมือนกันหมดเลย พวกนี้ไม่ฟังครูไม่ชอบฟังครูหมดเลย แล้วจะแก้ปัญหายังไง
ก็ให้มีสติในการเรียนครับ จดจ่อในการเรียนครับ
เขียนยัง เขียนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คณะ ชาติมาแล้ว
ครับ
คณะคะ
ชอบคุยกับเพื่อนครับชอบคุยกับเพื่อนในขณะที่ครูสอน
ขอบคุณเพื่อน นี่ชัดเจนมาก ถูกต้องถูกต้องเลย แล้ววิธีแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไง
ตั้งใจฟังครูก่อนครับ พอครูสอนเสร็จแล้ว ตอนพักค่อยคุย
ค่อยคุย นี่ดีมากครับดีมากธนชาตินะคะ
ครับ
สวัสดีธนชาติค่ะ
ครับครู ง่วงนอนขณะเรียนครับ
สาเหตุ ง่วงนอน แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงง่วงนอนนี้ยังไง
ไม่นอนดึกครับ
คิดว่าแอบไปหลับในห้องน้ำ ขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆครับครับครับ
ครูครับเดี๋ยวมาครับแม่เรียก
คิดว่าแก้ปัญหาโดยการครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปแอบหลับอยู่ในห้องน้ำแป๊บหนึ่ง วิธีแก้ปัญหาของธนชาติก็คือไม่นอนดึกนะคะต่อไป เกียรติศักดิ์หายไปไหนนะ นภัสนัยค่ะสาเหตุที่เกิดปัญหาทางการเรียนของเราคะเป็นยังไง
ขี้เกียจเรียนครับ
ขี้เกียจปัญหาใหญ่มากแล้วทำไงล่ะทีเนี้ยจะหาทางแก้ปัญหายังไงอะ
ตั้งใจเรียนครับ
ตั้งใจเรียนต้องขยันเรียนวิธีการแก้ปัญหาต้องขยันเรียนหาแรงจูงใจ
ครับ
ต้องหาแรงจูงใจทำให้อยากมาเรียนทำให้อยากเรียน อย่างเช่นอะไรอะนักเรียนอย่างเช่นตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยแอบขอรางวัลพ่อแม่ก็ได้ว่าถ้าผมเรียนได้เท่านี้เท่านี้พ่อแม่จะให้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าแบบทำเพื่อตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้ ธนทรล่ะคะ ธนทรนักรบ หายไปไหน ธนกรกิตติค่ะ สาเหตุที่ฉันเกิดปัญหาทางด้านการเรียนคืออะไรคะ
อุปกรณ์ไม่พร้อมครับ
อุปกรณ์ไม่พร้อม ในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะหรือว่าในการเรียนที่โรงเรียน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงครับ
เตรียมอุปกรณ์มาก่อนครับ
โอเคครับ เกียรติศักดิ์คะธนทรเขาไม่อยู่อ่ะ ตามเพื่อนหน่อยดีเขาให้ครูนั่งดูเพื่อน
ครับครับ
สุรศักดิ์คะแล้วสาเหตุที่ฉันเกิดปัญหาทางการเรียนล่ะคะ
เล่นกับเพื่อนครับ
เล่นของเพื่อนขณะครูสอนใช่ไหมพอครูหันหลังเขียนกระดานเราก็เล่นเลยใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอ่ะ
ตั้งใจฟังครูไม่เล่นกับเพื่อนครับ
โอเคชานนท์คะปัญหาหรือสาเหตุของเราเกิดจากอะไร
ไม่ตั้งใจเรียนขี้เกียจไม่ฟังครูหลับในชั่วโมงเรียนไม่ทำการบ้านไม่ส่งงานไม่มีสมาธิพูดมากชอบชวนเพื่อนคุยนอนดึกติดเกมครับ
ใช่ครูมันคือเรื่องจริงค็รู
ก ใช่ครูคิดว่าน่าจะเป็นความจริงทั้งหมดเลย แก้ปัญหาให้ครบทุกข้อนะชานนท์ แก้ปัญหายังไง
ไม่ชวน เพื่อนคุยตั้งใจฟังครู
ครับธนทรเขาไปห้องน้ำครับ
ทำงานส่งทำการบ้านนอนให้เร็วเล่นเกมเป็นเวลาหาแรงจูงใจในการไปโรงเรียนและตั้งใจเรียนครับ
ต้องงาน
โอเคดีมากแสดงว่าเขียนเสร็จแล้วนะเนี่ย
ครูครับ
ครับ
ธนทรไปห้องน้ำครับ
ครับผมได้ยินแล้วค่ะ
มันเข้ามาได้ด้วยเหรอ
นักเรียนปิดไมค์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะปิยพลคะสาเหตุที่เกิดปัญหาทางด้านการเรียนค่ะของเราอ่ะของปิยพลคืออะไร
ครับ นอนดึกติดเกมครับ
นอนดึกติดเกมแล้วจะแก้ปัญหายังไงคะ
เล่นเกมให้เป็นเวลานอนไม่ดึกครับ
โอเคครับ กิตตินล่ะครับ
หิวข้าวขณะเรียนครับ
หิวข้าวขณะเรียน ไม่กินข้าวเช้าเหรอ กินข้าวเช้าไหมเราอ่ะ หิวข้าวขณะเรียนแล้วทำไงอ่ะแก้ปัญหายังไงอ่ะ อันนี้ต้องแก้ปัญหายังไงเนี่ย
กินข้าวก่อนเรียนครับ
กินข้าวก่อนเรียนก็คือข้าวเช้าใช่ไหม
ครับ
ต้องกินข้าวเช้านักเรียนไม่ใช่โอ๊ยเรียนคาบที่3ไปกินคาบที่2แบบนี้ก็ไม่ได้อีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง ที่ สาเหตุของปัญหาแล้วก็การแก้ปัญหาของเพื่อนในแต่ละคนนะคะคุณครูอาจจะไม่ได้ถามหมดทุกคนนะคะ แต่ก็เกือบหมดทุกคนแหละ เพราะมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะเนี่ยตอนนี้ เสร็จหรือยังมีใครยังไม่เสร็จบ้าง มีใครยังไม่เสร็จบ้างคะกดไมค์พูดได้เลยค่ะ คนที่ยังเขียนไม่เสร็จ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่ 1.2 ค่ะ ที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือบริหารเวลาอย่างคุ้มค่า ก็เมื่อกี้ที่นักเรียนบอกว่ามีปัญหาทางด้านการเรียนใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่า ไม่ได้นอนเล่นเกม นอนดึก นี่คือเป็นการบริหารเวลาที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องบริหารเวลาเล่นเกมถึงกี่โมง ตั้งเวลาพอประมาณ เข้านอนไม่เกิน4 ทุ่ม ที่จริงก็2 ทุ่มก็ควรจะนอนได้แล้ว เพราะเราต้องตื่นเช้า นักเรียนในกทมจะตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะบางคนคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานรถติดบางคนมาโรงเรียนแต่เช้าก็มีนะคะ หน้าที่ 8 ค่ะนักเรียนกิจกรรมที่ 1.2 บริหารเวลานะคะ เทคนิคการบริหารเวลาค่ะ อยู่หน้าที่ 9 ก็คือ ตัวแรกค่ะจะเป็นการวางแผน เป็นเลิศมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ก็คือวางแผนก่อนว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน วันนี้จะทำอะไร จะใช้ทำอะไรตอนกี่โมงกี่โมงกี่โมงอะไรแบบนี้ทำเหมือนปฏิทินนะคะ ปฏิทินรายวันของเรา ต่อไปค่ะ เร่งรีบดำเนินการมุ่งสู่เป้าหมายก็คือวางแผนไว้แล้ว ทีนี้ก็ไปทำตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ ให้สำเร็จในแต่ละวัน ต่อไปค่ะ เช็คก็คือตรวจสอบดูค่ะว่าเราทำเป็นยังไงบ้าง มันดีขึ้นไหม มันดีต่อเราไหม และสุดท้ายค่ะ ปรับปรุงตนเองจัดสรรเวลาใหม่ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วตนเองยังไม่ดีขึ้น ยังเหมือนเดิม หรือแย่กว่าเดิมแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็ต้องปรับปรุง จัดสรรเวลาใหม่ค่ะ เพื่อให้ อะไรเขาเรียกว่าเวลาในชีวิตของเราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ นักเรียนเปิดไปใบงานที่ 1ค่ะ หน้าที่ 10 เรื่องแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ นี่หน้าที่ 10 กิจกรรมที่ 1.2 ค่ะ บริหารเวลาอย่างคุ้มค่าคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนออกแบบตารางกิจกรรมค่ะ เกี่ยวกับการบริหารเวลาเพื่อพัฒนาตนเองในด้านการเรียนภายใน 1 สัปดาห์ ภายใน 1 สัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เอ้ย วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ แล้วก็นำไปปฏิบัติ คิดออกไหมจะสร้างยังไง ออกแบบตารางยังไง มีใครออกแบบเป็นบ้าง เอาคนที่เป็น มีไหมคะ มีใครออกแบบเป็นบ้าง ถ้าไม่เป็นครูจะ เอาแบบให้ดู ไม่มีเสียง
เป็นครับเป็น
เป็นเนาะโอเค หน้านี้นะคะใบงานนี้ จะเก็บคะแนนด้วย10คะแนน ทำให้สวยงามนะครูยกตัวอย่างให้ดูนี่ประมาณนี้ตารางกิจกรรมประจำสัปดาห์ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือของคุณครูนะ ของนักเรียนจันทร์ถึง ศุกร์ของนักเรียนจะต้องเรียน8 โมงเรียนแล้วก็ไปถึงกี่โมง11 โมงใช่ไหมตอนเที่ยงนี่แหละเที่ยงก็พักทานข้าว บ่ายโมงก็ไปเรียนหนังสือ จนถึงกี่โมงคะ 3:40ใช่ไหมนักเรียนก็เปลี่ยนเวลาคุณครูก็ได้นะ13เป็น16ก็ได้ แล้วก็อะไรคะเลิกเรียนก็นักเรียนจะทำกิจกรรมอะไรแล้วจะเข้านอนกี่โมงเวลาด้านบนค่ะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้เป็นแค่แนวทางทำมาให้ดูเฉยๆนะคะนี่ เวลาตรงนี้นักเรียนเปลี่ยนได้ค่ะ วันหยุดนักเรียนก็จะมีแค่วันอะไร วันเสาร์อาทิตย์ บางคนวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนพิเศษ อะไรประมาณนี้ ทำเลยนะ วันนี้นักเรียนจะต้องส่งงานคุณครู2หน้า และหน้านี้มีคะแนนด้วยทำมาแบบสวยๆนะคะ มีเวลาเดี๋ยวจะนั่งดู คนไม่ทำ มีแนวตารางให้ดูแล้วนะ แต่นักเรียนจะลอกตามครูไม่ได้นะคะนักเรียนจะต้อง ทำด้วยตัวเองนะ เอาชีวิตจริงของเราเป็นหลักนะคะ ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง นอนกี่โมง แต่นักเรียนคะอันเนี้ยเวลาการนอนของเราอ่ะนักเรียนจะเอาแบบนอนตามใจตัวเองไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นการออกแบบตารางกิจกรรมเพื่อบริหารเวลานะคะเพื่อพัฒนาตัวเองในด้านการเรียนนะคะ อันนี้เป็นตารางกิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ มันคือการวางแผน ว่าเราจะทำยังไง คิดว่าจะต้องทำยังไงให้เราแบบมีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะคะ แนวนอนได้ไหมทำแนวนอนได้ค่ะ นักเรียนสามารถวาดแนวนอนได้นะคะ
ครูครับ
ครับ
ตารางอันนี้เป็นตารางเกี่ยวกับเรียนออนไลน์ตารางที่ไปโรงเรียนนะครับ
ก็ ตารางที่เรียนออนไลน์ตอนนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
หรือว่าจะเป็นตาราง ก็มันเหมือนกันนะเรียนออนไลน์ตอนนี้กับ มาโรงเรียนใช่ปะเราเรียนเวลาเดียวกันไหมอ่ะ
ไม่สำหรับผมคือถ้าเรียนออนไลน์ผมจะนอนไวแต่ถ้าไปเรียน ที่โรงเรียนผมกลับมามันจะต้องแบ่งเวลาอีก
อ๋อโอเคโอเค เอาเป็นเรียนออนไลน์ก็ได้
ครับ
โอเคครับ น่าจะเป็นตารางเรียนออนไลน์แหละเพราะว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์อยู่ นักเรียนทำแนวนอนได้นะคะ เขียนลายมือสวยๆนะคะของเกียรติศักดิ์รอบที่แล้วแทบจะอ่านไม่ออกเลยค่ะ แทบจะไม่ใช่ลายมือแล้ว แทบจะเป็นตัวหนังสือขอมแล้ว มีใครไม่เข้าใจนักเรียนถามได้เลยนะคะเปิดไมค์ถามได้เลย ตอนนี้เป็นเวลาทำตารางกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ช่วงเวลานักเรียนปรับเปลี่ยนได้นะคะ หลายๆคนอาจจะปรับเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่6 โมงก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มไปอีกเพิ่มช่วงเวลาอีกก็ได้นะคะบางคนอาจจะนอน3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่อย่าลืมว่าเป็นตารางกิจกรรมบริหารเวลาเพื่อพัฒนาตนเองในด้านการเรียนนะคะเป็นการพัฒนานะต้องเป็นในแง่บวกนะคะ บางคนถามแง่ลบคืออะไร บางคนเขียนมาเป็นว่า เล่นเกมบางคนนี่18 นาฬิกาเข้านอน4 ทุ่มเล่นเกม ขีดยาวไปเลยอ่ะช่วงเวลาตั้งแต่6 โมงจนถึง4 ทุ่มเล่นเกมหมดเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ คาดว่าผลการเรียนก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะยังคงนอนดึกแล้วก็ไม่ได้ทบทวนการอ่านหนังสือด้วยนะคะ กิตตินคะกิตตินไม่มีหนังสืออันนี้กิตตินสามารถทำลงในใบงานได้นะคะ หรือในกระดาษ A4 ก็ได้นะคะกิตตินได้ยินคุณครูหรือเปล่า กิตติน กิตติน กิตตินเขาหายไปแล้ว กิตตินเขาหลับไปแล้ว นะกิตตินเขาไปไหนอ่ะ
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วครับครู
ไม่รู้
เอาไปไหนมาแล้วครับ
ผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ
เล่นเกม เล่นเกมมาเปล่า
นักเรียนคะ กิตตินอ่ะได้ฟังคุณครูหรือเปล่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าไม่มีหนังสือให้ทำลงในใบงานนะคะ ครั้งที่แล้วกิตตินก็ยังไม่ได้ส่งงานครั้งนี้กิตตินต้องส่งงานด้วยนะคะเพราะว่าหน้านี้กิจกรรมที่ 1.2 อะค่ะใบงานนี้จะมีคะแนนให้ด้วย10คะแนน ใบงานที่1ค่ะแบ่งเวลาให้เป็นเนี่ยค่ะ เพราะมันเป็นใบงานเก็บคะแนนของบทที่1นะคะ ใครกลัวจำไม่ได้ว่าตารางเป็นยังไง นักเรียนถ่ายรูปหรือว่าแคปรูปไว้ได้นะคะ ธนชาติลายมือสวยๆหน่อยนะ ปิยกันทำได้ไหมคะ ปิยกัน
ครับ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
โอเคครับ ปิยพลล่ะครับทำได้ไหม พอทำได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ปันหลับหรือเปล่า ปันนี่ครูชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่เนี่ย ปันหายไปแล้ว โอเคค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้งั้นครูเดี๋ยวคุณครูจะจบคลาสเพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะไปรอรับงานตรวจในไลน์กลุ่มนะคะ มีใครสงสัยจะถามอะไรไหมคะ
ครับ
ส่งงานวันนี้เนาะ ทำให้เสร็จจะได้ไม่มีงานค้าง โอเคไหมคะ ระบายสีตกแต่งมาด้วยนะ ตกแต่งมาให้สวยงามหน่อยนะคะ ให้สมกับ10คะแนนนะคะ เนี่ยทำเหมือนคล้ายๆของคุณครูอะระบายสีอะไรแบบตกแต่งให้ดูดีขึ้นมานิดนึง ให้สมกับ10คะแนนที่คุณครูให้ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ นักเรียนทุกคน แล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครั
ครับ
บ